แฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลใจไม่ค่อยดีนัก เพราะมีรายงานออกมาว่า ราชันชุดขาวเรอัล มาดริดกำลังจับตาดูดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมจากลอนดอนอย่างใกล้ชิด ใช่ เขาคนนั้นคือแม็กซ์ ดาวแมน กองกลางตัวรุกวัยเยาว์ที่กำลังถูกพูดถึงในฐานะเพชรเม็ดงามคนใหม่ของอะคาเดมี่อาร์เซนอล ตามรายงานจาก Daily Mail ระบุว่าเรอัล มาดริดได้ส่งแมวมองเข้ามาดูฟอร์มของเจ้าหนูดาวแมน ระหว่างลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา และดูเหมือนว่าผลงานของเขาจะสร้างความประทับใจให้แมวมองของชุดขาวไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะในเดือนตุลาคมนี้มีรายงานว่าทีมแมวมองชุดเดิม ถูกส่งกลับไปอีกครั้ง เพื่อดูฟอร์มของดาวแมนกับทีมชาติอังกฤษ ยู สิบเก้า ที่เก็บตัวซ้อมอยู่ที่มาเบยาประเทศสเปน ในเกมล่าสุด อังกฤษ ยู สิบเก้า ถล่มเบลเยียม สี่หนึ่ง โดยเจ้าหนูดาวแมนถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง แม้จะเล่นไม่เต็มเกม แต่ก็แสดงให้เห็นถึงเทคนิค ความมั่นใจ และไหวพริบในสนามที่เกินอายุ ขณะเดียวกัน เขายังมีคิวลงสนามอีกครั้งในเกมพบกับเวลส์ ซึ่งเชื่อว่าทีมจากมาดริดยังไม่พลาดที่จะจับตาอีกนัดแน่นอน อย่างไรก็ตาม ยังไม่ชัดเจนว่าเรอัล มาดริดจะจริงจังแค่ไหนกับการดึงตัวดาวรุ่งรายนี้ไปอนาคต เพราะตอนนี้แม็กซ์ ดาวแมนยังไม่สามารถเซ็นสัญญาอาชีพได้ตามกฎของอังกฤษ เขาต้องรอจนกว่าจะอายุครบ สิบเจ็ด ปี ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบหก แต่แน่นอนว่าทางอาร์เซนอลก็ไม่ยอมเสียของแน่ เพราะพวกเขามองว่าดาวแมนคือหนึ่งในแข้งอนาคตไกล ที่ถูกวางไว้เป็นโครงสร้างสำคัญของทีมในยุคต่อไป ปืนใหญ่เองก็มีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้ว ก่อนหน้านี้เรอัล มาดริดเคยพยายามจีบวิลเลียมซาลิบา แต่สุดท้ายอาร์เซนอลก็สามารถโน้มน้าวให้เจ้าตัวต่อสัญญาอยู่ต่อได้สำเร็จ ดังนั้นแฟนปืนใหญ่คงต้องเอาใจช่วยให้แม็กซ์ ดาวแมนเดินตามรอยรุ่นพี่ในทีมต่อไป เพราะถ้าอาร์เซนอลสามารถเก็บเพชรเม็ดนี้ไว้ได้ จนถึงวันเซ็นสัญญาอาชีพ นี้อาจจะเป็นหนึ่งในดีลสำคัญของอนาคตเลยก็ว่าได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเด็กคนนี้ควรอยู่กับปืนใหญ่ต่อ หรือไปลองของกับราชันชุดขาวดี แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ